ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์นะครับประจำวันที่ สิบหก เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่พระศิวะมหาเทพมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงนะครับถึงจะให้หนักกลายเป็นเบาเราจะเน้นเฉพาะเรื่องการงานการเงินความรักและก็ปัญหาอุปสรรคนั่นเองนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับนะว่าชาวราศีสิงห์นะครับนะเป็นเดือนที่อึดอัดใจนะครับที่สุดนะครับนะ เดือนหนึ่งพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับวิถีชีวิตในช่วงของเดือนนี้นะไม่ไม่ไม่เอ่อไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ ชาวราศีสิงห์นะครับก็จะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ นะครับกับดาวเจ้าเรือนลาภผลเนี่ย เป็นดาวเดียวกันดาวเจ้าเรือนการเงินนี่มาจากราศีกันนะครับดาวเจ้าเรือนลาภผลหรือผลประโยชน์เนี่ยมาจากราศีเมถุน นะครับก็ไปสถิตอยู่ในเรือนที่ไม่ค่อยดีนะครับเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงิน ของไปอยู่ของเราเนี่ยไปอยู่ในราศีมีนในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง ในเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภผลไปอยู่ในเรือนของมรณะเอาละเบาๆก็คืออ่ะ นะครับอาจจะมีในลักษณะของเงินหล่นเงินหายอ่านะหนักหน่อยก็มีคนมาเบียดเบียนนะครับหนักหน่อยก็นะครับเสียหายเรื่องงานอ่าหนักหน่อยก็นะครับคิดอะไรไม่ออกใช้เงินฟุ่มเฟือยนะมันมันมันออกหลายๆอย่างนะ เป็นเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับรอบด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินหมดไปกับงานเงินหมดไปกับในเรื่องของครอบครัวหมดไปเรื่องของคู่ครองอะไรมันมันหลายๆอย่างเนี่ย นะครับแล้วดาวพระพุธเองบางทีหมดไปเพราะถูกหลอกก็มีนะครับนะเพราะอะไรเพราะดาวพระพุธเนี่ยเวลาท่านตกภพมรณะเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร หรือความเข้าใจผิดในลักษณะต่างๆถือว่าการเงินเนี่ย นะครับจะเสียหายนะครับเกิดจากที่เราเองเนี่ยนะครับขาดความรอบคอบถ้าเกี่ยวเรื่องของธุรกิจธุรกรรมสัญญงสัญญาอะไรยังไง ไม่แนะนำนะครับนะมันจะทำให้เราเสียเปรียบในลักษณะต่างๆสำหรับชาวราศีสิงห์ นะพยายามพูดน้อยๆนะครับ นะแล้วก็ไม่พูดดีกว่านะครับ <laughs> นะนะเพราะว่าดาวพุธอยู่มรณะพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อนะครับนะเดี๋ยวรอดาวดีก่อนก็คือหลักๆเลยเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับนะไม่ไม่ไม่ค่อยดีการเงินนะมันหลักๆเลยถ้าเอาเป็นดาวจรเนี่ย ไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์ก็เกี่ยวเรื่องงาน นะครับนะเพื่อนฝูงอย่างนี้นะครับแล้วก็คู่ครองคู่สัญญาอะไรประมาณนี้หลายๆอย่างนะ ผมมองว่าชาว นะครับราศีสิงห์ในช่วงของวีคนี้นะครับไม่ค่อยโอเคนะครับยังไงก็วางแผนหน่อยนะครับเรื่องของการเงินนะนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับนะอ่ะให้รอดพ้น นะครับ อ่าดาวจันทร์ นะครับดาวจันทร์มาจากวินาศ วินาศนะ <laughs> นะแล้วเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นดาวแบบ เขาเรียกว่าต้นธาตุอะเลขตัวเดียวเนาะดาวตัวเดียวเนี่ยเขาเรียกเป็นให้ผลสามถึงห้าเท่าเลยนะ เออแล้ววินาศเนี่ย วินาศแปลว่าความเสียหายนะครับแสดงว่าการเงินของคุณเนี่ยนะครับหมดไปเนี่ย นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการบางคนนะบางคนก็แล้วแต่จริตเนาะ บางคนเป็นลักษณะชอบประชดอ่ะดาวจันทร์เป็นดาวความรู้สึกไง ความรู้สึกที่มาจากเจ้าเรือนวินาศเนี่ยบางทีประชด ประชดคนในบ้านคนในครอบครัวประชดเรื่องงานประชดอะไรอย่างเงี้ย นะหรือบางคนมีพฤติกรรมเวลาโมโหหรืออะไรชอบชอบชอบอะไรประมาณเนี้ย นะคือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอ่ะผมมองนะเรื่องของการเงินหมดไปกับความรู้สึก เป็นอะไรบ้างอ่าเช่นบางที อ่าถูกคนอ่าลบหลู่เกียรติอย่างเงี้ยอ่าใช้เงินช็อปเลยปั้งซื้อของที่มันเกินความจำเป็น ของราคาไม่กี่บาทก็ไปซื้อของราคาแพงๆเพื่อให้เขายอมรับ เอ่ออันเนี้ยต้องระมัดระวังนะการเงินคุณจะหมดไปกับความรู้สึก นะครับความรู้สึกเลยนะมันยังหมายถึงบางทีถูกหลอกได้ด้วยนะ นะครับถูกคนมา take care ดูแลใส่ใจนะเปย์ใหญ่ใจใหญ่อะไรประมาณนี้ ต้องระมัดระวังนะครับและพยายามอย่าหมดไปกับในเรื่อง ของความ คือบางคนชอบให้คนบริการไง ชอบให้คนบริการชอบให้คนใส่ใจ อ่าชอบให้คนไม่เถียงชอบให้คนแบบผิดถูกยังไงเธอก็ต้องเข้าข้างฉันอ่าถ้าเธอเข้าข้างฉันเดี๋ยวฉันพร้อมเปย์ผมช้ำจ่ายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรามาระวังนะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์นะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนนี้นะ นะครับต้องระมัดระวังเลยพยายามพยายามพยายามมีสติมากๆนะครับแล้วก็พยายามทำบัญชีนะครับการเงินการทองนะครับและพยายามตั้งงบไว้นะครับอย่าอ่อนไหวกับนะครับสิ่งเร้าภายนอกในลักษณะต่างๆนะครับนะครับบางทีแพ้ทางคนใส่ใจก็เลยเลี้ยงยกโต๊ะเลย <laughs> อะไรประมาณนี้เรามาระวังหน่อยครับนะดาวจันทร์จริงๆเป็นดาวที่ดีนะครับนะแต่ว่าสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ย ทำให้อ่อนไหวนั่นเองทำให้อ่อนไหวนะครับนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของนะครับความรักนิดหนึ่งนะครับก็ยังคงเป็นปัญหาซ้ำซากนะครับสำหรับชาว นะครับราศีสิงห์นะครับเหตุผลเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองหรือดาวความรักเราคือราหู นะครับท่านตกมรณะแปลว่าเต็มใจให้หลอกนะครับพระราหูเป็นดาวดาวเขาเรียกว่าไงดาวฉลาดแล้วกัน ดาวฉลาดดาวไหวพริบปฏิภาณอะไรประมาณนี้เมื่อตกมรณะก็แปลว่าดับศูนย์นะครับแสดงว่าไหวพริบปฏิภาณไม่มีเลยนะแต่หลักความเป็นจริงของของมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้ว่าไม่มีนะเพียงแต่ว่าเกรงใจบ้าง นะครับบางทีก็น้ำท่วมปากบ้าง นะครับบางทีก็กลัวทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นบ้างนะครับมันก็เลยส่งผลให้เราเองเนี่ย นะครับแพ้ทางนะครับแพ้ทางคนที่ เขารู้จุดอ่อนเรานะครับในลักษณะต่างๆนะครับนะส่วนในเรื่องของความรักโดดๆเลยเนี่ย ก็ต้องบอกว่า คือด้วยความที่ราหูท่านสัมพันธ์ดาวเจ้าเรือนการเงินมันบางครั้งมันก็มีรักแลกเงินเหมือนกันนะ นะครับและดาวพระราหูก็สัมพันธ์ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเป็นดาวเจ้าเรือนสังคมนะบางทีมันก็มันก็มีเกณฑ์เสียหายนะครับนะหลายๆอย่างนะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักก็ ถือว่าไม่โอเคนะถือไม่โอเคมากๆพอสมควรนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์เกี่ยวกับเรื่องของความรักแนะนำว่าดูๆกันไปก่อนนะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเข้ามามีบทบาทในชีวิตเราและทำให้เราต้องเสียหน้าที่การงานการเงิน อันนี้อยู่ห่างๆนะนะครับช่วงนี้ดาวยังเดินไม่ดีเมื่อดาวเดินดีทุกสิ่งทุกอย่างจะจะดี นะครับดีเมื่อไหร่ดีห้าพฤษภาอดทนหน่อยอดทนหน่อยนะครับคนที่คบตอนตอนนี้เหลืออะไรยังดูได้เพราะมันอีกแค่ไม่กี่อาทิตย์ก็ดาวจะย้ายแล้ว หลังจากนั้นชาวราศีสิงห์เรื่องของความรักก็จะเป็นอะไรที่มันโอเคขึ้นนะครับปัตตนิมรณะเราจะนอกใจแฟนหรือแฟนจะนอกใจเราได้หมดนะครับเพราะคำว่าปัตตนิแปลว่าคู่ครอง มรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะคำว่าเศร้าโศกเสียใจออกได้หลายรูปแบบอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะไม่สบายอาจจะผิดใจอาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือไม่ได้เจอกันมันออกได้หลายอย่างนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่นะครับในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนว่ามีดาวอะไรตั้งรับเป็นการบอกว่ามันจะหนักหรือมันเบานั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะเนี่ยอยากจะแนะนำเรื่องนี้ยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับนะครับนะอ่ะ เจ็ดหก นะครับ เอ่อเขาเรียกว่าคู่เสี้ยนศัตรูนะนะครับหรือพระเสาร์ นะกับพระศุกร์นะครับเป็นคู่เสี้ยนศัตรู เราต้องรู้ก่อนว่าเสี้ยนศัตรูเรื่องอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตอะนะ คือเรื่องของความรักเราตกมรณะแล้วเราได้พระเสาร์กับพระศุกร์นะครับก็ต้องบอกว่าดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอลิในราศีมังกร อลิมาแล้วนะอลิแปลว่าอุปสรรค อุปสรรคเรื่องของความรักมาแล้วนะครับเกิดจากดาวพระเสาร์เสาร์เป็นดาวอะไรนะครับโทษทุกข์ เศร้าโศกเสียใจผิดหวัง นะครับแล้วอีกภพเรือนคืออะไร ศุกร์นะครับ ศุกร์มาจากเจ้าเรือนนะครับ การงานในราศีพฤษภและมาจากเจ้าเรือนเพื่อนฝูง นะครับในราศีตุลนะครับแล้วคำว่าเสาร์กับศุกร์แปลว่าเส้นศัตรูเนี่ยบอกได้เลยว่าความรัก นะครับความรักเกิดจากต้องบอกนะอันนี้อันนี้น่าเห็นใจพอสมควร สภาพคล่องในครอบครัวไม่สมบูรณ์นะครับ แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับนะบางคนก็ รองเงินเดือนนะครับจากคนที่หา แล้วปรากฏว่าบางคนอาจจะตกงานนะครับก็อาจจะมีเกณฑ์ทิ้งกันได้นะอันนี้ก็อันนี้ก็ต้องต้องบอกตรงๆนะครับนะด้วยความที่ สัมพันธ์กับดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับการงานนะแล้วก็นะครับบางคนก็ เลิกกันนะครับด้วยความที่ขาดสภาพคล่องนั่นแหละนะครับตกงานมั่งไม่มีเงินไม่มีเงิน support นะครับก็แยกย้ายหรือบางคนถูกเพื่อนยุ นะครับถูกเพื่อนเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนสหชะ นะครับยุแยงแต่แคงรั่วนะครับบางทีเอาละฉันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเพื่อนเราเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่ในพื้นดวงเดิมเพื่อนดีไม่มีปัญหาฟังได้ แต่บางคนเนี่ยเกิดมาทั้งชีวิตมีแต่เพื่อนขี้อิจฉา ได้ดีหน่อยก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อันนี้ต้องระมัดระวังเราต้องเช็คดวงตัวเองด้วยว่า ในพื้นดวงกำเนิดเราเนี่ยเราได้เพื่อนดีไหมเรามีกัลยาณมิตรไหมเรามีคนที่หวังดีกับเราไหม ถ้ามี ก็โอเคนะฟังได้แต่บางคนไม่มีไง ปั้นน้ำเป็นตัวอ้างนู่นอ้างนี่อะไรประมาณนี้ก็ลองระมัดระวังด้วยความที่ดาวความรักเนี่ย ในพื้นดวงอ่ะพระราหูก็ตกมรณะแล้วไพ่องค์พ่อยังมาแนะนำ ในเรื่องของปัญหานะครับที่เกิดสภาพคล่องเรื่องของการงานเรื่องของอะไรประมาณนี้นะก็แนะนำว่าว่าว่าคุยกันนะถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ เออก็ก็คุยกันว่ายังไงว่าว่าว่ายังยังไปได้ด้วยกันอยู่ไหมหรือว่าลดสถานะหรือจะเป็นเพื่อนหรืออะไรยังไงเพราะว่าตอนนี้แบบ support ไม่ได้แล้ว ตกงานแล้วอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะของ การที่เราเนี่ยนะครับต้องต้องต้องแสดงความชัดเจนนะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็ ก็น่าเห็นใจเนาะเอาเอาตรงๆอะนะเพราะว่าบางที เอ่อ ตอนตอนเราสุข ตอนเรามีนะก็อยู่ด้วยกันเนาะ แต่พอเวลาเราแบบไม่มีอ่ะเราลำบากก็ก็ก็ทิ้งกันนะแต่ว่ามันไม่ได้ทุกคนนะมันมันเป็นส่วนน้อย นะครับมันอยู่ที่พื้นดวงด้วยบางบางคนพื้นดวงเนี่ย ได้คู่ที่ไม่จริงใจอ่าในพื้นดวงนะได้คู่ไม่จริงใจคู่แบบต้องการแค่เงินอย่างเดียวบางบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะแต่ว่าบางคนเนี่ยเกิดมาได้ดาวดาวคู่ครองดีเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าร่วมหัวจมท้ายกัน นะครับจะสุขจะทุกข์ไปด้วยกันอันนี้ก็มีเยอะนะนะแต่ว่า เอาเฉพาะเคสที่เป็นแบบเนี้ยนะคุณก็ต้องต้องตื่นได้แล้วคุณต้องตื่นได้แล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณคบใครเนี่ย แล้วเมื่อวันที่คุณคุณไม่เหลือคุณคุณไม่มีเงินไม่มีอะไรแล้วเขาทิ้งคุณเนี่ย คุณก็ต้องคุณก็ต้องทำใจได้นะคุณต้องปล่อยให้ได้นะเพราะว่า เออบางทีแบบแหมมัน มันยังทู่ซีหรือมันยังยังหลอกตัวเองนี่ผมว่ามันมันมันจะเจ็บหนักนะบางทีแบบตัวเองหมดแล้วอะ ก็ยังต้องไปยืมเงินคนที่บ้านเนี่ยพี่น้องเพื่อนฝูงรอบข้างหมดเพื่อมา support คู่หรือแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะผมว่านะ นะก็ลองลองพิจารณาแต่ว่า สิ่งหนึ่งเลยคือทุกคนมีกรรมเป็นของของตนนะ เราไม่สามารถเอามาตรฐานของเราเนี่ย ไปเทียบกับมาตรฐานคนอื่นได้นะเพราะบางคนเขามีกรรมจริงๆเขามีกรรมเรื่องความรัก เขาจะมองไม่เห็นจริงๆเส้นผมบางภูเขาจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ได้มีกรรมเรื่องของความรักเนี่ยเขาเขาจะเขาจะไม่พลาดเข้าไปเขาเขาจะไม่โดนแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดโดนขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ ก็ขอให้มีสติหน่อยละกันเนาะเอาประมาณนี้ละกันนะอ่ะมาต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรื่องของการงานนะครับ เรื่องของการงานก็คือดาวพระศุกร์นั่นแหละนะดาวพระศุกร์ที่มาจากราศีพฤษภเนี่ยอันนี้แน่นอนครับนะตกมาตั้งแต่ช่วงมกราแล้วนะครับเพราะว่าท่าน เดินพักองศาหรือเดินถอยหลังเนี่ยเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงเนี้ย นะรอเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันนะครับปกตินี่แค่สามสิบวันก็ย้ายราศีแล้วอันนี้ก็ถือว่า ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะครับในเมื่อดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับไปตกอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ความหมายคือว่าการงานวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตเราเนี่ยมันมีปัญหานะครับบางคนไม่พร้อมทำงาน นะครับบางคนสุขภาพไม่ดีนะครับบางคนมีปัญหาเรื่องของการงานบางคนอึดอัดแต่ว่าชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่จะอึดอัดเรื่องเพื่อนนะ เหตุผลเพราะว่า อีกภพเรือนหนึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ นะครับหรืออึดอัดเพราะไม่ได้ความร่วมมือนะครับนะจากสังคมหรือจากอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าบางคนก็ มีเพื่อนฝูงนะครับที่ที่ฟุ่มเฟ้อนะครับหรือมีเพื่อนฝูงที่แบบว่าใช้จ่ายเกินตัวนะครับทำให้เราลำบากเพราะอาจจะมายืมเงินยืมทองหรืออะไรก็ว่ากันไป ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะครับนะก็เรื่องงานไม่ค่อยโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่องค์พ่อพระศิวะเนี่ยอยากจะแนะนำเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย นะครับเอ่อ เขาเรียกว่าเรื่องงานจะได้ไม่ต้องมีปัญหามากนะครับนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เออเหอนะครับ สามหกหรือพระอังคารกับพระศุกร์เนาะ เอาละนะครับก็ ดาวอังคารเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับ สุภะ นะครับแล้วก็เป็นดาวสุภะแปลว่าช่วยเหลือแล้วกันหรืออุปถัมภ์ค้ำจุนเนาะหรือสิ่งดีงามก็ได้ นะครับแล้วก็ดาวศุกร์นะครับท่านมาจากเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าครอบครัวนะครับหรือองค์กรหรือบริษัท นะครับดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนการงานโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนสหเพื่อนฝูง เขาบอกว่างานเนี่ยที่คุณตกมรณะเนี่ยเพราะคุณไว้ใจมิตรคุณมากเกินไป นะครับไม่มีการตรวจสอบไม่มีการตรวจทาน คือพูดง่ายว่าอารมณ์แบบประมาณว่า ถ้าถ้าไว้ใจแล้วก็จะไม่ระแวงอะไรประมาณนี้เธอเอาตามสบายเลยเธอคือเพื่อนตายของฉัน เธอคือคนที่ฉันฝากความหวังไว้อะไรประมาณนี้ถ้าแบบ คือ ด้วยความที่ที่ดาวเนี่ยเขาบอกมาว่าการงานคุณตกมรณะแต่ไพ่บอกว่าคุณเสียหายเนี่ยเพราะคุณมีความจริงใจมากเกินไป นะครับไม่ใช่ว่าความจริงใจไม่ดีนะ นะแต่ว่าไพ่มาชี้ว่าเฉพาะบางคนที่จริงใจแบบไม่ลืมหูลืมตา นะครับเอาแบบ เขาจะทำอะไรยังไงก็ก็ไม่ติไม่ว่าไม่อะไรจะมีเรื่องทุจริตก็ให้อภัยบ่อยจนเกินไปหรือมีปัญหาเรื่องการปกครองบุตรหลานก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทำอะไรประมาณนี้ออกแนวประมาณแบบ รับสภาพอย่างเงี้ย คุณจะทำอะไรก็ได้หมดเพราะเพราะคุณคือเพื่อนฉันอะไรเงี้ยหรือคนคุณคือคนที่เราไว้ใจอะไรเงี้ย ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะอันนี้คือต้องต้องระมัดระวังนะการงานที่มัน มันไม่มีกฎไม่มีระเบียบเอาอารมณ์ส่วนตัวเข้าไปหรือเอาพรรคพวกหรือเอาเพื่อนฝูงจะถูกจะผิดหรืออะไรยังไง เอาเพื่อนฝูงฉันไว้ก่อนนะฉันคบเพื่อนมาก่อนเธอนะเข้าข้างเพื่อนตลอดอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะพังนะต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการงาน นะแล้วยังหมายถึงความลำเอียงต่างๆนะครับเพราะเห็นว่าเป็นมิตร นะครับนะทำอะไรก็เอื้อเอื้อแต่กลุ่มของตัวเองสังคมของตัวเองอันนี้งานมีปัญหานะ นะครับงานมีปัญหานะครับเหตุผลอย่างที่ผมบอกไปเพราะเราได้พระอังคารกับพระศุกร์เป็นคู่มิตร นะจะถูกจะผิดยังไงก็เพื่อนฉัน จะอะไรยังไงก็เพื่อนฉันอ่าเคลียร์อย่างเดียวจบอย่างเดียวนะครับนะไม่ว่าจะร้ายแรงหรืออะไรยังไงช่วยอย่างเดียวโดยไม่มีไม่มีเหตุไม่มีผลเอาแค่มันกลางๆพอไม่ต้องถึงขั้นแบบสุดซอยนะครับไม่ต้องถึงขั้นแบบสุดสุดคาราเบล <laughs> ก็ไม่ได้นะไพ่ก็มาเตือนแล้วกันนะครับว่ายังไงก็สุดแท้แต่ นะครับก็อย่าไว้ใจนะครับนะเพื่อนฝูงมากเกินไปนะครับนะแล้วก็พยายามอย่าไป ออกหน้ามากนะครับหรือทุ่มสุดตัวมากนะครับกับมิตรกับเพื่อนกับอะไรประมาณนี้มากจนเกินไปนะใครพูดอะไรยังไงก็ฟังเขาหน่อย นะไม่ใช่ว่า เป็นแบบรัฐแบบเผด็จการอย่างนี้ก็มันก็ไม่ใช่นะประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับไพ่เข้ามาเตือนประมาณนี้นะครับนะอ่ะต่อไปนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของปัญหา นะครับและอุปสรรค นะครับปัญหาก็เกิดจากดาวเสาร์เนาะที่เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับ อริในราศีมังกร อริปัตตนินะครับก็แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองนะครับเพศตรงข้ามมีปัญหากับศัตรูนะครับนะแล้วก็ มีปัญหาแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องหนักหรืออะไรเงี้ยมันต้องดูดวงส่วนตัวนะของแต่ละคนว่ามีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการบอกปัญหา นะครับอย่างคำว่าอรินะครับไปปัตตานีบางครั้งก็ บางคนสายเจ้าชู้นะ อ่าแบบ คิดว่าจะเล่นๆกับใครสักคนอ่าทั้งทั้งที่เราก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะ แล้วแบบปรากฏว่าพลาดไปทำ ไปทำเขาท้องขึ้นมายกตัวอย่าง <laughs> ยกตัวอย่างนะเออหรือแบบหรือไปยุ่งกับคนที่แบบ เขามีอำนาจบารมีอย่างเงี้ยเป็นเป็นลูกผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ยอ่าทำไงล่ะทีนี้ <laughs> พลาดไปแล้วอ่ะเออหล่อมากด้วยอะไรเงี้ยนะแบบ หรือไปโดนจับหรือหมายถึงว่าคำว่าจับหมายถึงว่าจับจับให้เป็นคู่กันอย่างเงี้ยนะ อายุ่งเลยทีนี้อ่าบางทีเราหน้าที่การงานดีตำแหน่งดีอะไรดีใช่ไหมเรากะว่าเล่นๆซะหน่อยอ่าแบบ ขำๆเล่มๆอะไรประมาณนี้ประมาณมันเล่นไม่ได้มันไปเจอกระดูกไปเจอไปเจอของแข็งนะอันนี้หมายถึงว่า ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของใครเนี่ยดวงที่แบบมีเสน่ห์มากๆนะแค่มองตาก็รู้ใจหรือมองตาก็นะครับเข้ามาเยอะอะไรประมาณนี้หรือเอ่อพร้อมโดยไม่มีเงื่อนไขอย่างเงี้ยไอ้ไอ้ตัวที่มีความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาแต่บางทีรู้ไปถึงหูอ่า คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยหรือหรือแฟนเขาหรืออะไรมันมีปัญหาได้นะอันนี้ต้องระมัดระวังเวลาอาริไปปัตตานีมันจะออกแนวนี้ก็มีเหมือนกันนะก็ก็ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับก็คือบางคนเสน่ห์แรงเกินไปมันก็จะเป็นไทยแก่ตัวได้เหมือนกันนะครับต้องดูดีๆอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับเรื่องเสน่ห์มันก็พูดยากนะ นะครับแต่ว่ามันผิดศีลมันก็ไม่ไหวนะอ่ะ นะครับก็ได้คู่มิตรอะไรเห็นไหม พฤหัสอาทิตย์ห้าหนึ่ง นะครับ พฤหัสเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจริญปุตตะ ปุตตะในราศีธนูแปลว่าความคึกคะนองนะครับ นะครับความคึกคะนองนะ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับท่านเป็นตนุรักเรานะฮะ ก็คือบางทีมันเป็นลักษณะแบบ ค่านิยมอ่ะหรือค่าธรรมเนียมอ่ะ นะเราไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่โดนยุระมัดระวังหน่อยเช่นโอ้โหเนี่ยน้องคนนี้มีคนจีบมาเยอะแยะมา เขาไม่สนใจใครเลยเนี่ยโอ้โหมาสนใจพี่เนี่ยอ่ายังไงยังไง ยังไงหล่อใช่ไหมเนี่ยสรุปอ่าก็ ประมาณนี้เอาสเปคอ่าเรียบร้อยเลยนะครับทีนี้ที่ลูกเมียลำบากแล้วทีนี้ นะอันนี้เรามันระวังหน่อยนะอย่าตามใจนะอย่าตามใจนะนะครับยังไงในเรื่องของศีลธรรมเรื่องอะไรมันก็ต้องมีกันบ้างนะมันไม่ใช่แบบตามอกตามใจจนเกินไป นะครับเพราะว่าด้วยความที่ ปุตตะแปลบางทีแปลว่าไร้เดียงสานะหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็มีเหมือนกัน นะแต่แต่ว่าไปสัมพันธ์เนี่ยกับ ตนุรักเราอ่ะมันก็ถึงตัวแล้วมันเป็นคู่มิตรเนี่ยบางทีมันมันโดนแล้วมันสลัดไม่ได้ด้วยความที่คู่นี้เขาเรียกเป็นคู่มิตรแบบมีคุณธรรม นะเขาต้องรับผิดชอบนะครับบางทีไปพลาดท่าทำใครเขาท้องขึ้นมาอย่างเงี้ย ทำไงอ่ะเรียบร้อยนะทางที่ดีคุณต้อง ป้องกันที่ต้นเหตุก่อนดีกว่าไหม นะอะไรคือเหตุให้คุณป้องกันก่อนนะครับ นะ เขาเรียกว่าต้นเหตุอ่ะอืมจะดีกว่านะพยายาม เอ่อเขาเรียกว่าอดทนอดกลั้นต่อความรู้สึกหรือกิเลส ที่อยู่ในใจเรานะครับ นะอะไรที่มันเป็นปัญหา แล้วมันมันมันพลิกชีวิตในลักษณะที่ทำให้ชีวิตเรามีปัญหาได้ยังไงผมมองว่าหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงก่อนจะดีกว่านะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะอ่ะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชม หากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมีโปรโมชั่น นะครับอยู่ที่หกสิบนาที นะครับห้าร้อยบาทอันนี้เป็นลักษณะของการจองคิวนะครับนะก็รับจำนวนจำกัดวันละหนึ่งคิวเท่านั้นนะครับแล้วก็ นะครับเอ่อถ้าท่านจะดูเลยนะครับนะไม่ต้องจองคิวก็อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าผมไม่ติดธุระอะไรก็จะดูให้วันนั้นเลยนะครับแต่ผมดูเฉพาะโหราศาสตร์เท่านั้นนะครับ วิชาไพ่ผมไม่ดูนะครับอันนี้เอาแค่ ประกอบประกอบเฉยๆนะครับมาทำคลิปเฉยๆนะแต่ว่าดูไพ่ผมไม่ดูนะครับนะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับ เพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ตามนะครับ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ